สวัสดีทุกคนนะครับที่กำลังมองดูช่อง YouTube ของผมอยู่นะครับอย่าเพิ่งตกใจครับว่าคลิปดีนี่มันเหมือนจะแบบเรียกกระแส anti หรือเปล่า โอ้โห อยู่ๆสุดท้ายนี่ CAMPZZZ เนี่ยคือ anti PlayStation หรือเปล่ามาออกคลิปอะไรแบบนี้ ชื่อคลิปก็คืออย่าเพิ่งซื้อ PS5 เพราะจุดๆๆ อารมณ์อย่างนี้ใช่ไหมมันมีเหตุผลนะครับมันมีเหตุผลเดี๋ยวผมขอเล่าก่อนว่าที่ผ่านมาที่ทำคอนเทนต์มาเนี่ยผมเจอเคสของคนที่ติดตามแล้วอยากจะซื้ออะไรไงบ้างนะครับคือบางคนเนี่ยเขาซื้อเครื่องเล่นเกม PS4 มานะครับตั้งแต่ทำข้อแนะนำในการซื้อ PS4 ในยุคต้นๆยุคก่อนที่ Slim จะมาแล้วพอมาเนี่ยก็มีเกมต่างๆมากมายมาลงใช่ไหมแต่ที่นี่คือพอเขาซื้อเสร็จครับเขาเก็บเครื่อง PS4 ไว้ในกล่องแล้วเขาไม่เล่นอีกเลยจนกระทั่งเกม Final Fantasy 7 Remake มาแล้วเขากลับมาซื้อแล้วก็มาเล่นต่ออารมณ์ประมาณนี้นะครับซึ่งแน่นอนครับว่าไอ้ข้อแนะนำที่ผมพูดมาบางอันอาจจะใช้ไม่ได้บางอันอาจจะใช้จริงแล้วพอสรุปมาเรื่อยๆเนี่ยผมก็เลยทำคลิปนี้ครับคืออย่าเพิ่งซื้อ PS5 ในปี 2020 ถ้าคุณจุดๆๆคือถ้าแต่มันต้องถ้าจุดๆๆก่อนมันมีเหตุผลอยู่ฮะคือถ้าคุณมีตังค์คุณอยากลองอะไรใหม่ๆคุณซื้อ PS5 ไม่ต้องดูคลิปนี้ก็ได้แต่ถ้าดูเพื่อชั่งใจหรือว่าประกอบการตัดสินใจอยากให้ดูคลิปนี้นะไม่อารัมภบทมากนะเดี๋ยวพูดตรงนี้เลยดีกว่าว่ามันเพราะอะไรนะคือคนไทยบางคนเนี่ยผมไม่รู้ว่าบางคนหรือหลายคนนะส่วนใหญ่เลยดีกว่าคนไทยส่วนใหญ่เขาจะชอบเล่นเกมกับเพื่อนและแพลตฟอร์มที่เล่นเกมกับเพื่อนในตอนนี้ในปัจจุบันมันจะมี2แพลตฟอร์มด้วยกันที่เป็นหลักก็คือมือถือแล้วก็ในเครื่อง PC ในมือถือเนี่ยเกมแต่ละเกมเนี่ยถึงแม้มันจะกาชาก็จริงแต่ว่าเกมที่หลักๆที่เราเห็นเล่นกันบ่อยๆคือ Free Fire แล้วก็ PUBG Mobile กับ Call of Duty Mobile หรือไม่ก็ ROV ปฏิเสธไม่ได้นี่มันเหมือนเป็นเกมแห่งชาติ Call of Duty Mobile ยังไม่เกมแห่งชาติแต่ว่ายังมีคนเล่นแต่ว่าถ้ามาเทียบกับ Free Fire คือน้อยยังน้อยอยู่ Free Fire คือโอ้โหคนเยอะมากแล้วคน stream ใน Facebook ก็เยอะเยอะแบบไม่รู้จะสรรหาเขาว่าเยอะยังไงแล้วแต่ละคนพวกแบบสตรีมเมอร์หน้าตาดีหน้าสวยๆหมวยๆหรือคนหน้าตาหล่อๆตี๋ๆเนี่ยโอ้โหแต่ละคนก็มา stream Free Fire กันแล้วบางทีทาง Garena เขาก็มีทุนหนาครับโปรโมทกับดาราคือมา collab กับดาราให้แบบว่าโอ้โห Free Fire มาอีกแล้วอะไรประมาณนี้นะครับแต่ผมขอติอย่างหนึ่ง Free Fire คืออยากให้มันอย่าไปล็อก frame rate 30 frame rate กับเวลาเคลื่อนไหวแล้วคือระบบ frame rate ของ Free Fire มัน60 frame rate คือตัวละครแต่นอกนั้น30มันยังไงอย่าให้แก้ตรงนี้นะครับอย่าให้แก้ตรงนี้พูดแค่นี้เรื่อง Free Fire วันนี้เราจะมาพูดถึงเครื่อง PlayStation 5 อย่าเพิ่งซื้อตอนนี้มากกว่านะครับผมแค่ขยายพวกข้อมูลพวกนี้แทนนะคนส่วนใหญ่เขาเล่นเกมกับเพื่อนแล้วเล่นผ่านมือถือแล้วลองนึกดูเวลาเราเล่นเกมพวกนี้นะเราไปเล่น PS5 อีกทีช่วงไหนช่วงเกม Exclusive มาแล้วสมมุติเกม Battlefield มาหรือเกม Cyberpunk หรือเกมอะไรอื่นๆเนี่ยที่มาเรื่อยๆเนี่ยคำถามคือเราจะเล่นในแพลตฟอร์มไหนถ้าสมมุติ PC ที่คุณซื้อในวันนั้นยังเล่นได้อยู่ PC ที่คุณซื้ออัพสเปคแรงมากกว่าบางคนโปร PC เขาก็เล่นใน PC สิครับเขาไม่เล่นใน PlayStation แต่ว่าถ้าเป็นคนที่ ไม่คือมีเครื่องคอมที่สเปคไม่แรงพอ PS5 อาจจะเป็นคำตอบ แต่ผมจะไม่พูดถึงตรงนั้น แต่วันนี้เราพูดถึงเรื่องสิ่งที่คือไม่ควรซื้อ PS5 ในตอนนี้นะครับ อย่างแรกเลยคือราคาแพง ณ ตอนนี้ราคายังแรงอยู่ ราคาประมาณ 20,000 กว่าบาท ถ้าตีเป็นเงินไทยๆเนี่ย 20,000 กว่าบาท แต่คุณได้เล่นเกม แล้วแค่นี้ไม่พอ เกมราคามันจะแพงกว่านี้อีกครับ เกมตัวแบบ Day 1 เนี่ย ปกติราคาอยู่ที่ 59.99 ใช่ไหม ตีเป็นเงินไทยประมาณ 1,890 บาท ถ้าเป็นใน PS5 ราคาเฉลี่ยตอนนี้เพิ่มแล้ว เพิ่มทีละ 10 ดอลลาร์ ก็คือ 60 69.99 ถ้าเป็นเวอร์ชันจริงเนี่ย ก็คือ 70 ดอลลาร์ ตีเป็นเงินไทยประมาณ 2,190 จนถึง 2,390 แล้วพอมามีแบบนี้เนี่ย คุณต้องคิดแหละว่าจะไหวหรือเปล่า ไหนๆก็ไหนๆแล้ว Steam ดีกว่าไหมเกมราคาถูกกว่า เนี่ยเริ่มชั่งใจแล้ว คือเครื่องเกมนะ เครื่องเกมพวกเกมคอนโซลราคาถูก คือตัวเครื่องราคาถูกแต่เกมราคาแพงเป็นเรื่องปกติ แล้วพอเราซื้อเสร็จเนี่ย ถ้าเกม Exclusive เนี่ย เอาจริงๆ ส่วนใหญ่เป็น Multiplayer นะ เอ้ย ไม่ใช่ Multiplayer ส่วนใหญ่เป็น Single Player แล้วอายุการเล่นของ Single Player ของแต่ละเกมคือมันสั้น เล่น 30 ชั่วโมงใช่ไหม พอเล่นจบบางทีต้องชั่งใจแล้วว่าจะเล่นระดับ hard ต่อหรือเปล่า แต่ว่าคนส่วนใหญ่เน้นเล่นกับเพื่อน แล้วพอเล่นกับเพื่อนก็ต้องนึกถึง multiplayer ก็ต้องไปที่แพลตฟอร์มมือถือหรือไม่ก็ PC อยู่ดี แล้วใช้เวลากับเกมตรงนั้นกับเพื่อน หรือเกมเนี่ยยังต่างๆ มากมาย ปฏิเสธไม่ได้จริงๆครับว่ามันเป็นแบบนี้ไปแล้ว แต่ว่าคนที่ซื้อพวก PlayStation เนี่ย แล้วเล่น multiplayer เนี่ย ต้องเป็นเกมที่รองรับแบบเน้นแพลตฟอร์มด้วยว่า คือถ้าคุณอยากเล่น multiplayer คุณต้องซื้อคอนโซลมา ก็จะมี Call of Duty เกม UFC เกมสายกีฬา เกม Street Fighter เกม Tekken เกมอะไรต่างๆ พวกเนี้ย Tekken ผมไม่รู้นะว่ามันคอนโซลหรือว่า PC คนเล่นคนไหนเล่นเยอะกว่ากันแน่ แต่ถ้าเอา PUBG เนี่ย PUBG ใน PC คนเล่นเยอะกว่า Play 4 นะ แต่ภาพมัน performance สวยกว่าดีกว่า คนก็ต้องเทไปตรงนั้น และถึงแม้ว่า crossplay มันจะมา crossplay ไม่ใช่การแต่งชุด cosplay นะ มันหมายถึงการเล่นข้ามแพลตฟอร์ม ถึงแม้ว่า Play 4 ตอนนี้เขาจะเปิดให้แบบ crossplay แล้ว แต่ว่ามันก็มีแค่บางเกม Call of Duty อย่างเงี้ย อันเนี้ยหนึ่งได้แล้ว และเกมอื่นล่ะ Fall Guys ตอนนี้ก็ยังไม่แบบ crossplay Apex Legends ไม่รู้ Hyperscape ไม่รู้จริงๆ ยังนึกไม่ออก แต่มันเหมือนเชื่อม ID ด้วยกันนะ คือมันไม่ใช่ทุกเกมที่สามารถแบบ crossplay ได้ และสุดท้ายก็ในเมื่อเพื่อนเล่นใน PC ใช่ไหมเราก็ต้องเล่นใน PC อยู่ดี เลยกลายเป็นว่าตัวเกม PlayStation 5 กลายเป็นเครื่องเล่นเกมที่ส่วนใหญ่ก็เป็นพวกเกม Exclusive ทั้งนั้นเลย ถ้าเอาอ้างอิงจากคำพูดของคุณ Next นะครับ ซึ่งเป็นคนที่ทำคลิปรีวิวเกมของ Gaming Dose เนี่ยเขาเคยพูดเอาไว้ว่าเครื่อง Play 4 เขาเอาไว้เล่นเกม Exclusive แต่ว่าถ้าเป็นเกมอื่นที่ลงใน PC เขาจะเล่นใน PC เป็นอันดับแรกเป็นอย่างนี้อยู่แล้วที่นั่นคือในยุคนี้ไม่จำเป็นต้องซื้อ Play 5 ถ้าคุณเป็นโปร PC หรือคือเป็นโปรมือถือนะครับ อันนี้คืออย่างแรก อย่างที่ 2 ก็เกริ่นๆเรื่องราคา ราคาแพงแน่นอน 2,190 ขึ้นบาทขึ้นไป คุณรับไหวไหมนะครับ รับไหวหรือเปล่า ถ้ารับไหวก็เชิญ และบางเกม 2,190 บาท ยังไม่ใช่จุดยังเป็นแค่จุดเริ่มต้น เพราะว่าบางเกมคือมีขาย microtransaction อีก ราคามันจะมีแบบ 300 400 500 เรื่อยๆอีกอะถึงบอกไงว่ามันเยอะนะ ถ้ามา way นี้นะครับ ต่อไปอันที่ 3 คือตัว PlayStation 5 ทำเผื่ออนาคต ถ้าคุณจะจัดเต็มในเรื่องของเทคโนโลยีที่ให้มาที่สิ้นแบบสุดๆเลย คุณก็ต้องอัปเกรดเป็น หน้าจอที่มันสามารถ refresh rate ทำได้ 120 Hz ขึ้นไป ถ้ายัง 60 Hz อยู่ มันจะแสดงผลได้ไม่เต็มที่ คือมันจะรันได้ 60 fps แต่ว่าถ้า 120 Hz คือสามารถรันได้ 120 fps เลย และจอ 4K ที่สามารถรัน 120 Hz ได้เนี่ย ทุกวันนี้ก็มีน้อย ถึงจะมีก็อาจจะราคาแพง มันต้องใช้เวลานิดหนึ่ง คือมันเผื่ออนาคต คือทุกวันเนี้ยพวกเกมคอนโซลนะที่ออกมายุคแรกๆเนี่ยเขาต้องทำเผื่ออนาคตอยู่แล้ว แต่ถ้าอนาคตมาถึงเนี่ยก็จะอยู่ในช่วงที่ออกเครื่องรุ่นใหม่ อย่างพวก Slim อันนั้นคืออนาคตมาถึงแล้วเผลอๆ3ปีข้างหน้าอาจจะเป็นยุคที่จอ 4K สามารถรันภาพได้ 120 fps แล้ว หรือจอคอมสามารถรันได้ 60 120 fps ซึ่งตอนนี้นี่คือจอคอมที่ผมเช็คอยู่ใน Lazada นะ เริ่มจะปล่อยภาพแบบ refresh rate อยู่ที่ 144 Hz แล้วนะ ในฝั่งมอนิเตอร์เนี่ยจอคอมเนี่ยมันเริ่มเข้ามาใกล้ๆ เริ่มราคาถูกเรื่อยๆ แล้ว panel จอก็ IPS มันเริ่มถูก เพราะฉะนั้นคือถ้าคุณอยากแบบหวังอนาคตแล้วอยากจะเอาเดี๋ยวนี้คุณก็ต้องจ่ายเงินที่แพงกว่า แล้วความแพงกว่าที่ว่าเนี่ยไม่สามารถการันตีได้ว่าคุณภาพของที่ออกมาเนี่ยมันจะดีตามราคาด้วย ของทุกอย่างที่ผ่านมานะมันจะนิ่งคือฮาร์ดแวร์มันไม่เหมือนซอฟต์แวร์ซอฟต์แวร์มีการอัปเดตได้ผ่านพวกแบบตัวโปรแกรมแต่ฮาร์ดแวร์คือถ้าคุณจะอัปเกรดคือคุณต้องซื้อใหม่เลย หรือคุณขายมือสองแล้วซื้อใหม่ ซึ่งมันไม่ใช่ไง อีกอย่างหนึ่งนะครับ ต่อมาก็คือเกมออนไลน์ที่แข่งระดับโลกพวก e-sport เขาเล่นใน PC กันทั้งนั้นครับ คอนโซลไม่มีไม่ได้แบบแพร่หลายขนาดนั้น Valorant ดูดิเขาเล่นใน PC กันนะครับPS5 ไม่มี Valorant ครับ มีแต่พวกแบบเกมที่เป็น A มีอะไรอย่างนั้น นั่นก็เป็นอีกตลาดหนึ่ง คือต้องถามใจตัวเราก่อน คือต้องย้อนกลับมาก่อนว่าเราชอบเล่นเกมไหนเป็นพิเศษ ถ้าคุณชอบเล่น PC คุณก็ยังอยู่ PC ก่อนนะฮะ แล้วคำถามคือเราจะซื้อเครื่อง PS5 สำหรับพวก Gamer ทั่วไปที่ไม่ได้อยากจะลองเทคโนโลยีอะไรขนาดนั้นช่วงไหนคำตอบคือช่วงที่ออกรุ่น Slim ก็คือ PS5 Slim ขึ้นไป แต่ถ้าคุณเป็นสายเกม Exclusive อย่างเดียว รอเก็บช่วงท้าย gen ช่วง Play 6กำลังจะออกมา เหมือนในยุคนี้คุณซื้อเกมในราคาถูก ซื้อเครื่องในเกมราคาถูกแล้วเกมก็ราคาถูกตามเกม Exclusive เนี่ยอ่ะอย่าง Horizon Zero Dawn ราคาไม่ถึงพันก็สามารถเป็นเจ้าของได้แล้ว คือถ้าเป็น Gamer ที่มาแนวๆนี้ไม่ได้แบบสนใจเรื่องเทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ยรอเวลา นะครับรอเวลาก่อน แต่สำหรับผมผมคงไม่รอนะฮะเพราะว่าต้องทำคอนเทนต์ต้องพูดถึงแล้วก็ ว่าจะใช้เครื่องนี้เป็นเครื่องหลัก แต่ที่ผมรอได้ก็คือคอมโอเค ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คือสิ่งที่อยากจะบอกไม่ได้ anti PlayStation ยังไง แต่ว่าผมพูดตามความจริง พูดจากประสบการณ์ พูดจากประสบการณ์ทั้งตัวเอง แล้วก็คนอื่นๆที่เขามาปรึกษาผมและเขาก็เล่าว่าเขาเล่น PlayStation ยังไงนะครับ โอเค ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ